ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม
ยัง
อยากจะมีตัวตนกับใครสักคน
มึงอยู่ไหนวะกูจะไปยิงมึงให้เนี่ย
มันรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน มันอ้างว้างในใจเหลือเกิน เหมือนว่ามันไม่มีตัวตน ฉันอยากจะมีชีวิตที่ดี ตอนนี้มันว่างเปล่า ตอนนี้มันเสียใจ อยากไม่มีตัวตนจริงๆ ฉันอยากจะพบกับเธอทุกวัน
โอ้ยร้อยเหี้ยเลย
ฉันอยากจะมีชีวิต
ขยันจังเลย
จริง ฉันยังเป็นห่วงเธออยู่เสมอ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
ใครเหยียบหางอะไรวะ
ก็ต้องการให้มันเป็นจริง สักวัน
เฮียรถมึงอยู่ไหนกูไปยิงมึงให้ตายตายไป
เพราะว่าฉันไม่เข้าใจ เธอ ทุกคนดูมาอะเหี้ยเต็มเลยกลางถนน ฉันไม่มีชีวิตจริงๆถ้าหากแกจะทำร้ายฉันได้โปรดจะทำร้ายฉัน อยากจะมีตัวตนกับใครสักคน ไม่ได้อยากเหงาตายคนเดียว ตอนนี้มันว่างเปล่าเหลือเกิน ได้โปรดอย่าทำ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้ไอ้ที่ร้องเพลงอะหลังมึงหลังมึงหลังมึงถือปืน
ร้ายฉันได้ไหม
หลังมึงหลังมึงหลังมึง
ฉันไม่ได้มีอะไร
วิ่ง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 ไป
สักอย่าง ทำไมต้องทำร้ายฉันด้วยนะ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ข้างๆแก อยู่ตรงนี้ข้างๆนายเสมอ ไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอ
ไอ้ยิงไงยิงไงยิงไงจะร้องเพลงให้ฟังไป
ฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอ
เดี๋ยว
เพราะว่าฉันไม่มีของ นี่เอ้ย ตาย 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 ตายเลย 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 ต่อยให้ตายเลย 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 เออต่อยให้ตาย เอาตาย ไอ้เหี้ยตายเฉย ไอ้เหี้ย ตายได้ไง ไอ้เหี้ยกระสุนหมดนี่หว่า เพราะว่าฉันเป็นคน มีตัวตนกับเธอใช่ไหม ฉันต้องการจะทำบางอย่าง
ล้อมันออกมาล้อมันออกมานะล้อมันออกมาอีก
ฉันต้องการจะทำทุกสิ่ง เพราะว่ามันทำให้ฉัน
ทำไมเขาต้องตึงจัง
รู้สึกไม่ดี ไม่ได้อยากเหงาตายคนเดียวในห้อง
ทำไมเขากล้องตึงจัง
ห้องของฉันเป็นห้องที่เลวร้าย มันมีความทุกข์ทนในนั้น
เฮ้ยอย่ายิงไม่มีปืน
มันมีความเสียใจ
อันนี้ไป
ในฉัน
มียาไหมเนี่ยปั๊มให้หน่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปล่อกระสุนให้ปั๊มยาให้หน่อยดิ
เพราะว่ามันก็คง
มียาเปล่า
ไม่ดี
เอ้ยไอ้หนุ่มปั๊มย้ายหน่อยหน้ากูมืดกูวิ่งไม่ได้
มีชีวิต ต่อไป
มียาเปล่าปั๊มให้หน่อยดิ
มีบันเด็ดปะ
ฉันมันห่วย
เลือดไหล
ฉันมันโง
บัน่เด็ดบันเด็ด
มียาเปล่าปั๊มให้หน่อย
ยิงยิง
อย่ายิงอย่ายิงยิงอย่ายิงอย่ายิงไม่มีปืน
มึงสวนมันดิมึงสวนมันดิ
อ้าวเกียน แดงสองเงาเหงา แดงสองเหงาจัง
แดงสองเสียงง่วงๆนะ
แดงสองเหงาอ่ะ เอาจะแตกวะน่ะอุ้ย แดงสองเหงาครับ แดงสองเหงา
แดงแดงสามเนี่ยนแดงสามเนี่ยนจัง
อยากเจอรักแท้จุง
แดงสี่นะครับสี่
อยากมีของเล่นกับเขาจัง มาแตกให้แดงสองหน่อยเร็ว มาหาแดงสองหน่อยเร็ว มาหาแดงสองหน่อย เหงาแล้วเนี่ย เหงาจัดเลย โอ้ย เหงาเว้ย เหงาจัด ดิดเดียว งี้กดดิดเดียวมั้ง เหงาอย่างงี้
ดิดดิดดิดเลยพี่
มาดิ มาดิ มาหาหน่อย มาหาหน่อย
พี่อยู่ไหนครับ
แดงสองครับ แดงสอง
สวัสดีครับ
แดงสองอยากรู้จักอะ แดงสองอยากรู้จักครับมาหาหน่อย
เพื่อนเพื่อนเยอะแล้วครับ เพื่อนเพื่อนผมเต็มแล้วครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาคนหนึ่งแล้ว มีคนมาหาแดงสองแล้ว มามามา มาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาแล้วมามา
ไม่ไม่ไม่มึงเงียบปากดิ
ได้
มาเข้า
ชาร์จก็
ได้ใจเย็น
มาเข้ามา
ชาร์จเองแหละ
ได้
มันอยู่เยอะมันอยู่เยอะเยอะ
เข้ามาเข้ามา มาเข้ามา มามา เข้ามา เข้ามาเข้ามา อืมเข้ามาเข้ามา แตก